มาพบกับเพื่อนๆช่วงพักเที่ยงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กิจกรรมคนพิการกิจกรรมขององค์กรคนพิการนะครับ แล้วก็ ตารางงานต่างๆสเกจดูต่างๆเนี่ย ยังไม่มีอะไรที่นิ่งเลยนะครับ จากสถานการณ์ที่ เราเรา ทั้งหลายร่วมรู้ไปด้วยกันนี่เองนะครับ จึงทำให้พลิกผันอยู่เนาะ สรุปว่ากำหนดการที่ บางองค์กรก็จะประชุมในวันนั้นบางองค์กรก็จะประชุมในวันนี้ บางที่ก็กำหนดวันเลือกตั้งว่าเป็นวันนั้นวันนี้เนี่ยณตอนนี้เราคงจะต้องรอจากส่วนกลางคือ สบคใช่ไหมครับ ว่าเขา จะให้ความชัดเจนยังไงหลังจากนั้นก็รอประกาศจังหวัดแต่ละจังหวัดกันอีกทีหนึ่ง ซึ่ง อาจจะมีคำถามจากเพื่อนๆมากันบ้างว่าเอ๊ะทำไมเลื่อนแล้วก็เลื่อนอีกเลื่อนแล้วก็เลื่อนอีก คือด้วยข้อจำกัดอันนี้เราต้องเข้าใจร่วมกันนะครับว่า ไม่ใช่มีเจตนาที่จะขยับหรือว่าเลื่อนโดยตัวของเราเองก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เรียกว่าการขยับแต่ละครั้งเนี่ย รู้แล้วแหละว่ามันมันมันจะมีผลกระทบแต่ ด้วยข้อกำหนด ของแต่ละหน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้องเนี่ย
ช่อดอกไม้
เขาก็ มีประกาศอะไรมาตรการอะไรออกมาเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติ เราก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติ ตาม ร่วมกันนะครับ
ไทยนาบัวเมืองเร
ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามา
สภาพิในไทย
ร่วมไลฟ์สดณขณะนี้แล้วก็ขอบคุณไปยังเพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอย้อนหลังด้วยนะครับ จึงขอรบกวนให้เพื่อนคนพิการแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการนะครับที่อยู่ในแต่ละพื้นที่เนี่ย เรารอติดตามข่าวสารกันสักหน่อยหนึ่งนะครับอย่างน้อยๆเราก็จะได้ ทันเหตุการณ์ทันกับสถานการณ์แล้วก็ จะได้ ไม่อึดอัดใจนั่นเองนะครับ แต่คำว่า ต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องหยุดต้องแตะเบรกเนี่ย
แสดงข้อความ แสดงข้อความล่าสุดสาวไทยนาบัวเมือง
มัน มันไม่ใช่เฉพาะเรา ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ สวัสดีไปยังสาวอุทัยนาบัวด้วยนะครับขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกันไม่ใช่แค่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเท่านั้นนะครับมันเป็นภาพรวมทั้งประเทศนะครับ เพื่อนๆคนพิการแล้วก็ผู้ดูแลคนพิการจึงไม่ต้อง ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจไปนะครับว่าในพื้นที่เราเนี่ย
แสดงข้อความล่าสุด
มันเป็นอย่างนี้นะพื้นที่นู้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับ
สาวไทยนาบัว สวัสดีค่ะสระอาในต่างแดนที่จ้า
แล้วก็พูดถึงโดยรวมมันก็มันก็เปลี่ยนแปลงกันทั้งหมดนะครับ อันนี้เราพูดถึงเฉพาะในอำเภอเราพูดถึงในจังหวัดเราพูดถึงในประเทศเราเท่านั้นเนาะแต่ว่า จริงๆแล้วพื้นที่อื่นๆถ้าเกิดว่า สถานการณ์มันยังคุมยังไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย เชื่อว่าเข้าใจว่ามาตรการของรัฐจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเขาก็ยังมีมาตรการที่ต้องปรับตัวต้อง เปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันทั้งสิ้น ทีนี้ ตอบให้อุ่นใจกับเพื่อนๆนิดนึงว่า กิจกรรมที่แต่ละองค์กรดูแลแล้วก็รับผิดชอบอยู่เนี่ยในเมื่อ เขียนเป็นโครงการส่งไปยังหน่วยงานที่กำกับดูแลเรียบร้อยแล้วได้งบประมาณสนับสนุนตัวโครงการมาแล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องต้องมีแน่นะครับแต่ว่าจะมีช่วงไหนยังไงเนี่ยก็ต้องให้ สถานการณ์มันมาเป็นคนบอกนะครับ ถ้าเกิดเราพูดเร็วออกไปเร็ว แล้วพอมันมีการเปลี่ยนอีกเนี่ย ก็จะมีคำถามมาว่าไหนวันนั้นว่าไม่เป็นไรแล้ว <laughs> ไหนวันนั้นว่ามันมันไม่เป็นไรแล้วอันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวแปรจริงๆนะครับถ้าเกิดว่า สภาพมัน สถานการณ์มันแปรผันไปเนี่ยเราก็ต้องไปเปลี่ยนตามนั้น เนื่องจากว่าจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่เขาประกาศออกมานั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็มีเวลามาพูดคุยกับเพื่อนๆเพียงแค่นี้เองนะครับตอนนี้รอบๆผมนี่เนาะ บรรยากาศโดยรอบผมไม่ว่าจะเป็นข้างๆที่ทำงานไม่ว่าจะเป็น ข้างๆเส้นทางที่ผม วิ่งรถผ่านมาวันนี้เนี่ย บรรยากาศของเทศกาลของสงกรานต์ <laughs> ผมเริ่มจะพูดผิดพูดถูก เทศกาลของสงกรานต์เริ่มจะคึกคักขึ้นมาแล้วนะครับคึกคักแบบ เว้นระยะห่างเนาะ คึกคักมาแบบที่แต่ละคนแต่ละพื้นที่ก็เคารพในกติกา ก็มี เปิดเพลงกันกระหึ่มเลยนะครับวันนี้ ข้างๆตรงโน้นตรงนี้ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ
เสร็จสิ้นปุ่ม
จงรักษาระยะห่าง แล้วก็ปฏิบัติตนตามมาตรการแห่งการป้องกันโรคนะครับขอให้ทุกคนทุกท่าน จงอยู่รอดปลอดภัยแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
แน่ใจไหมว่าต้องการสิ้นสุด